นมัสการพระคุณเจ้าที่เคารพอย่างสูง ท่านคณะกรรมการ และท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน พุทธธรรมนำโลกให้ไม่เป็นทาส เอกลักษณ์ เอกราช โลกยิ่งใหญ่ เทคโนโลยีพัฒนาก้าวหน้าไกล จึงต้องใช้พุทธธรรมนำหนุนทาง สังคมตั้งแต่ระดับครอบครัว ชุมชน ประเทศชาติ และโลก มีความเจริญรุ่งเรืองพัฒนาก้าวไกล เพราะคนในโลกยึดมั่นในหลักพุทธธรรม นำเป็นแม่แบบแล้วทำตามแม่บทให้ปรากฏในตัวเรา ณ วันนี้บริบทสังคมเปลี่ยนแปลงไป การใช้จ่ายแต่พอเพียงจึงเป็นเรื่องสำคัญ คนในโลกกำลังหลงไหลได้ปลื้มกับวัตถุนิยมสังคมฟุ้งเฟ้อ จนลืมนึกถึงความพอดี ไม่รู้จักการประหยัดขณะที่โลกกำลังประสบปัญหา เราต้องรู้จักพอใจในสิ่งที่ตนเองมีอยู่นะคะ โดยใช้หมวดธรรมเรื่องสุขของคฤหัสถ์นำการบริโภค กามโภคียสุข หรือสุขของคฤหัสถ์ คือสุขของชาวบ้าน ประชาชนคนเดินดิน เข้าถึงได้อย่างไม่ยากเย็น หรือสุขอันชอบธรรม ที่ผู้ครองเรือนปรารถนา 4 ประการดังนี้ ประการที่ 1 อัตถิสุข สุขจากการมีทรัพย์สินเงินทองของรอบกาย ด้วยความขยันหมั่นเพียรของตน โดยชอบธรรม หรือสุจริตธรรม ทุจริตคือการใช้ชีวิตอย่างไม่รู้คุณค่า จะมีประโยชน์อันใด ที่รวยล้นฟ้า แต่ถูกตราหน้าว่าขี้โกง จะมีประโยชน์อันใด ที่ร่ำรวยมหาศาล แต่ลูกหลานต้องอับอายผู้อื่น ตนนั้นอิ่มในขณะที่ผู้อื่นสะอื้น ประการที่ 2 โภคะสุข สุขจากการใช้จ่ายทรัพย์ ด้วยความภาคภูมิใจ อิ่มเอมใจ สามารถนำทรัพย์นั้นออกมาเลี้ยงชีพตน บุคคลหรือบริวาร นำมาเลี้ยงผู้ที่สมควรเลี้ยง สุขจากการนำทรัพย์นั้นไปบำเพ็ญประโยชน์ ต่อการกุศล หรือสาธารณชน ประการที่ 3 อนะนะสุข สุขจากการไม่เป็นหนี้ แสดงถึงว่าตนเป็นไทยไม่เป็นทาส ไม่มีหนี้สินติดค้างใคร พระพุทธเจ้าสอนว่า อินาทานัง ทุกขัง โลเก แปลว่า การกู้หนี้เป็นทุกข์ในโลก ทุกวันนี้เงินเป็นทาสเราหรือเราเป็นทาสเงินกันแน่คะ เงินเป็นทาสเราก็จะเป็นทาสที่แสนดี แต่ถ้าเป็นนายเราก็จะเป็นนายที่แสนโหดร้ายและทารุณที่สุด ประการที่ 4 อนวัชชสุข สุขจากการประพฤติไม่มีโทษ ภูมิใจในตนที่เป็นคนสุจริต ไม่มีข้อบกพร่อง ไม่มีข้อกล่าวหาให้ใครๆมาติเตียน ดีทั้งกาย วาจา ใจ ข้อนี้จึงนับว่าสำคัญที่สุด ไม่ถูกดึงด้วยแรงรัก ไม่ถูกผลักด้วยแรงหลง แต่ประพฤติตนอย่างมีสติปัญญา อย่าประพฤติตนเสพสุขด้วยกิเลสตัณหา จงเลิกเอากิเลสนำหน้า เพราะตนไม่รู้จักเพียงพอ ครอบครัวจึงแตกสลาย บ้านเมืองต้องวุ่นวาย เกิดสงครามฆ่ากันตายได้ทุกวัน เศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่ 9 สอนให้คนไทยรู้จักความพอดี พอมี พออยู่ พอกิน ไม่ใช้เงินเป็นตัวตั้ง แต่ให้มีเหตุผล เมื่อนั้นคนจนก็จะไม่จน ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านคะ ครั้งหนึ่ง โลกของเราเคยมีเศรษฐกิจดี คำว่าพอเพียงไม่เคยเกิดขึ้นในหัวใจของคนในโลกเลย แข่งกันใช้เงินอย่างบ้าระห่ำ กินเติบ ใช้เปลือง หน้าใหญ่ใจโต มีพฤติกรรมยอดฮิต ชีวิตติดไฮโซ หากโลกเราหันมาประหยัดอย่างจริงจัง มองไปข้างหน้าก็มีความหวัง มองไปข้างหลังก็มีความสุข มีอดีตให้ใฝ่ฝัน มีปัจจุบันให้กำหนด มีอนาคตให้ก้าวไป รู้พอเพียงเมื่อใด โลกปลอดภัยแน่นอนค่ะ เมื่อประหยัดได้ประโยชน์โปรดประยุกต์ ให้ความสุขของดวงจิตสถิตมั่น พุทธธรรมนำโลกให้ไปนิรันดร์ ด้วยใจมั่นแสนองอาจโลกเจริญ